ไทยคว้าแชมป์โลก ROV ค่ะ ชนะไต้หวันรับเงินไปเลยหน่อๆถึง 3 ล้านกว่าๆโดยการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันเกม ROV ระดับโลกค่ะ ที่ เป็น e-sport นะคะ เกมมือถือนะ รอบชิงชนะเลิศ ชิงเงินรางวัล 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตัวแทนจากประเทศไทยนะคะ DTAC Talon เหรอคะ DTN ถ้าที่ฉันอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่สายเกมนะจ๊ะ พบกับทีม Most Outstanding Player จากประเทศไต้หวัน รอบชิงชนะเลิศค่ะ ไทยออกนำไปก่อน 2 เกมแรก ถูกตีเสมอเป็น 2-2 แต่ทีมตัวแทนจากไทยเราสามารถพลิกขึ้นแซงกลับมาเป็น 3-2 แม้จะถูกตีเสมออีกเป็น 3-3 สุดท้าย ตัดสินความเป็นแชมป์กันเกมที่ 7 ดิฉันไม่รู้นะเขาเล่นกันกี่เกม เขาเล่นกัน 7 เกมเหรอทีมงาน เขาเล่นกี่เกม อ๋อเล่นกัน 7 เกมเนี่ยทีมงานดิฉันเขาเป็นสายเกม วันๆไม่ทำอะไรเล่นเกมนะคะอ่ะ เล่นกันเกมที่ 7 ค่ะ เด็กไทยใช้ไหวพริบตีป้อมใหญ่ในเกมสุดท้ายได้สำเร็จนี่แหละคุณผู้ชมไอ้ที่ดิฉันพูดว่าไม่ทำอะไรเล่นแต่เกมไม่ได้ว่านะ เพราะอะไร เพราะคุณเห็นไหม การเล่นเกมไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะคะ นี่แหละค่ะเขาไปถึงคว้าแชมป์โลกนะ แล้วอย่างที่บอกเกมมันช่วยฝึกสมาธินะจ๊ะ เห็นไหมคะ ข้อดีของเกมมีเยอะนะ โดยเด็กไทยใช้ไหวพริบตีป้อมใหญ่ในเกมสุดท้ายได้สำเร็จ ส่งผลให้ประเทศไทยเอาชนะไต้หวันไปได้ด้วยสกอร์ 4-3 คว้าแชมป์โลก ROV AWC 2021 ได้ค่ะ โดยตำแหน่งแชมป์โลก eSport ROV นะคะ ก็อย่างที่บอกมีรางวัลให้ถึง 3,200,000 บาท มีเข้าร่วม 16 ทีมจาก 9 ภูมิภาค โอ้ตบมือหน่อยเก่งมาก ๆ เลย สุดยอดเลยเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง ๆ
WeR News ข่าวในมือคุณ